สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครูเอนะคะ ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่วันนี้เป็นการทำนายดวงให้กับคุณที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นการทำนายดวงครึ่งปีหลังของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ดวงของคุณผู้เกิดวันอังคารครบทุกเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเงิน โชคลาภ การงาน ความรัก สุขภาพ และการเดินทาง ผ่านการทำนายไพ่ทาโร่พลังงานแห่งจักรวาล ส่งผ่านหน้าไพ่ และดิฉันครูเอปัทมพร รับหน้าที่อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกนี้ให้กับคุณค่ะ เป็นการทำนายดวงให้กับคุณที่เกิดวันอังคารนะคะ ครบเครื่องทุกเรื่องนะคะ พร้อมกับคำแนะนำจากหน้าไพ่ หากคำทำนายไหนที่เป็นพลังงานบวกนะคะ ดิฉันก็จะส่งพลังงานนั้นสู่คุณให้ได้ทราบ แจ้งให้คุณได้ทราบนะคะ ถึงข่าวดีเรื่องต่างๆที่ไพ่ได้ทำนายให้กับคุณ แต่ถ้าพลังงานไหนเป็นพลังงานลบนะคะ เป็นเรื่องไม่ดี เป็นพลังงานลบ ดิฉันก็จะขอไพ่เปิดเพิ่ม เพื่อขอให้ไพ่ได้ช่วยอธิบาย ให้ช่วยแนะนำวิธีการแก้ไขนะคะ ครบทุกเรื่องพร้อมคำแนะนำแก้ไขจากหน้าไพ่พลังงานแห่งจักรวาลนะคะ เพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณว่าดวงครึ่งปีหลังของคุณจะเป็นอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้วค่ะ สิบใบ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ Six of Cups Three of Wands Nine of Pentacles Nine of Wands The High Priestess Five of Pentacles The Sun The Fool The Hermit King of Wands ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ตัวตนของคุณเจ้าของดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคาร ได้ไพ่หกถ้วย ไพ่หกถ้วยเป็นไพ่การระลึกถึงความหลังครั้งเยาว์วัย คนในอดีตนะคะ มีความทรงจำเกี่ยวกับความฝัน ความหวัง และเรื่องราวเกี่ยวกับอดีต คุณนึกถึง อดีต จิตใจของคุณช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยส่วนใหญ่คุณจะนึกถึงเรื่องราวครั้งก่อน หรือคุณจะได้พบกับคนที่อยู่ในอดีตที่กลับมาเจอกันนะคะ คุณอาจจะได้เจอแฟนเก่าได้พบคนรักเก่า อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่เจอกันมานานเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีนะคะ สามไม้เท้าไพ่การสื่อสารพบปะผู้คน คุณจะได้มีโอกาสได้เข้าสังคม ได้เข้าไปอยู่ท่ามกลางผู้คน ได้ไป อาจจะได้ไปประชุมสัมมนานะคะ ทางออนไลน์ก็ได้นะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้การที่จะเจอหน้ากันเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัวเนี่ยมันค่อนข้างยาก เป็นการพบกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ใช้ภาษาในการสื่อสารเจรจา พบปะลูกค้า พบปะผู้คนมากมาย พบญาติพี่น้อง คุณจะได้เจอคนมากมาย โอกาสที่คุณจะได้คุยและสื่อสารและพบเจอของกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ เจรจาทางธุรกิจก็ได้นะคะ ใครที่ดีลงานอยู่กับลูกค้า คุณก็จะมีโอกาสได้เจรจาต่อรองนะคะ ดีลงานกับลูกค้า ดวง ที่จะได้เจอคนมาก Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะคะ แน่นอนค่ะ การเงินเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินและพลังของคนหนุ่ม หมายถึงว่าคุณจะมี แรงที่จะทำงานที่จะหาเงินนั่นเองค่ะ จะไม่อ่อนล้า จะไม่แบบว่าท้อแท้ละ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย คุณวันอังคารจะขยันขันแข็งขึ้น คุณอาจจะลุกขึ้นมาเปิด บริษัท อาจจะขยายกิจการ อาจจะออกไปหาทำเลนะคะ หรือจะไปเรียนรู้การทำอาชีพก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับการหากิน การทำธุรกิจ การสร้างเงิน การมีรายได้นั่นเองค่ะ ดวงคุณจะเหมือนกับจะกระปี้กระเป๋าขึ้นน่ะนะคะ ตัวคุณเองก็จะขยันทำมาหากินมากยิ่งขึ้นค่ะ Knight of Wands ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ไม้เท้าแปลว่าการงานนะคะ แปลว่าการงาน ดังนั้นงานการของคุณจะไม่หยุดนิ่งแล้ว มันก็จะต้อง เจริญเติบโต คุณจะขยันขันแข็งทำงาน คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างใช้แรงงาน หรือคนที่เป็นพนักงานประจำนะคะ คุณอาจจะได้ถูกส่งไปฝึก เข้าอบรมพัฒนา ทักษะให้มีความเชี่ยวชาญนะคะหรือ บางคน ที่เรียนอยู่นะคะ อาจจะ ได้ ไปสอบ ไปสอบชิงทุนไปสอบเทียบต่างๆหรือสอบเข้ามหาวิทยาลัยสอบอะไรก็ได้มันเป็นโอกาสที่คุณจะต้องวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปหากิจกรรมนะคะมันจะไม่อยู่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยละนะคะธุรกิจก็เหมือนกันการดิวงานการวิ่งออกไปหาลูกค้านะคะเซลล์ได้หมดเลยนะคะ เป็นเรื่องของความขยันขันแข็งในการทำงาน การทำกิจกรรมนั่นเองนะคะแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางด้วยนะคุณวันอังคารจะได้มีโอกาสได้เดินทางด้วยอาจจะเป็นเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้ระหว่างจังหวัดภายในประเทศก็ได้ดวงไม่อยู่นิ่งดวงมีการเคลื่อนไหวมีการเดินทางนะคะหรือจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็มาแล้วนะดวงโอกาสการเดินทางไปทำงานต่างประเทศการเดินทางไปศึกษาต่างประเทศได้หมดนะคะดวงมาแล้ว ต่อไปค่ะ The High Priestess นะคะไพ่ผู้หญิงผู้ทรงเสน่ห์นะคะความ มีเสน่ห์ความลึกลับความลุ่มหลงนะคะฉลาดแต่แต่ว่าฉลาดในแนวที่แบบว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของปัญหาบุคคลที่เป็นปัญหาหรือสถานการณ์ที่เป็นปัญหา เรื่องของความรักใครที่มีคู่ใครที่มีคู่ระวังจะมีมือที่สามเข้ามา เป็นคนที่ตั้งใจเข้ามาบริหารเสน่ห์ มาล่อแฟนเราไป มาเอาแฟนเราไปใช้เสน่ห์เนี่ยมาหลอกล่อแฟนเรานะคะต้องระมัดระวังเลยนะเรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังเลยว่าจะมีคนเข้ามาจงใจแย่งแฟนเรานะคะหรือ อีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณเนี่ย มีคนเข้ามา หวังตั้งใจมาหลอก เสน่ห์ของคุณเนี่ยมันเย้ายวนคนที่ คิดไม่ดีตั้งใจที่จะมาหลอกเขาอาจจะมีแฟนแล้วเขามีเจ้าของแล้วเขาแต่งงานแล้วนะคะ เขาเข้ามาผูกพันกับคุณมาจีบคุณหรือเข้ามา นัวเนียใกล้เคียงใกล้เข้าใกล้คุณนะคะ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่คุณกับเขามันมีคนอื่นอยู่ด้วยเขามีคนของเขาอยู่ละแต่เขาก็ยังจะมายุ่งเกี่ยวกับคุณอีกเนี่ยมันเป็นไปได้นะคะในทางกลับกันทั้งตัวคุณดึงดูดคนอื่นและคนอื่นดึงดูดเอาของของคุณไปก็ได้นะคะต้องระมัดระวังคอยสังเกตวิธีการนี้นะถ้ามันมีเรื่องแบบนี้เนี่ยคุณต้องคอยสังเกตสังเกตคนของเราว่ามันแปลกๆไปไหม นะคะและสังเกตคนที่เข้ามาหาคุณว่ามันดูแปลกๆไหมบางทีมันก็ดูยากนะนะคะก็คอยสังเกตเอาดีๆก็แล้วกันนะคะหมั่นเฝ้าระวังและคอยสังเกตก็แล้วกันไพ่มาเตือนละนะคะก็ใครที่เข้ามาก็อย่าเพิ่งใช้หัวใจมากจนเกินไปนะคะใช้สมองก่อน ต่อไปค่ะไพ่ห้าเหรียญ ไพ่หนี้ หนี้รุงรังมีภาระหนี้สินรุงรัง แน่นอนเกือบทุกคนน่ะมีหนี้จะมีหนี้ก่อนเล็กก่อนใหญ่ก่อนใหญ่โตมหาศาลเป็นสิบล้านพันล้านมันมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แต่ในช่วง ปลายปลายปีอ่ะต้องระมัดระวังว่าไอ้หนี้เนี่ยมันจะเข้ามา ทวงแบบ หนักหน่วง นะคะภาระหนี้สินต่างๆมันจะดูเหมือนเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือไปสร้างหนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะมันเป็นลักษณะของหนี้ที่เข้ามากวนใจคุณนะคะมันดูเหมือนใหญ่โตมากใครที่มีหนี้อยู่เนี่ยนะคะแน่นอนก็จะต้องแบบกุ้มอกกุ้มใจเป็นของธรรมดานะคะก็ อาจจะ ที่ขยันขยันเนี่ยหาเงินต้องหาเงินมาใช้หนี้ก็ได้นะคนที่ดูแล้วเนี่ยดูขยันขันแข็งเนี่ยหางานหาการทำนะคะหาเงินแล้วอยู่คู่กันเนี่ยคุณจะต้องหาเงินมาใช้หนี้นั่นเองนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยหาเงินเอามาใช้หนี้ จะหาเงินซื้อความสุขเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีนะซื้อความสุขมีแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะหาเงินมาใช้หนี้ ถามว่าแล้วมันจะ ใช้ได้หมดไหมมันจะใช้แบบมันจะปลดเปลื้องได้ไหมตอนนี้เอาเป็นว่าคุณหาเงินมาใช้หนี้ไปก่อนนะคะในครึ่งปีนี้ แค่พอให้มันผ่านไปได้ยังไม่ถึงขนาดมีเงินเอามาปิดหนี้มีโชคใหญ่เอามาปิดหนี้ยังไม่มีนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวว่าดูว่าเอ๊ะหนี้รายจ่ายเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขอถามไพ่เพิ่มนะคะว่าภาระหนี้สินเรื่องรายจ่ายที่มันเยอะตรงนี้มันยังไงขอเปิดไพ่เพิ่ม คุณอาจจะสร้างหนี้เพิ่มนะ ช่วงปลายปีหกสี่เนี่ย คุณวันอังคารอาจจะมีการสร้างหนี้เพิ่มแล้วให้มันเป็นปัญหาคุณอาจจะใช้จ่ายเก่งมีความรับผิดชอบสูงหรือนิสัยบางประการของคุณชอบช็อปชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจ่ายเงินง่ายอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดภาวะตึงเครียดทางด้านรายจ่ายและหนี้สินนะ เนี่ย มันจะต้องสู้รบปรบมือกับปัญหาหนี้สินนะ ในช่วงปลายปี แล้วจะทำยังไง โอ้อ่าอันนี้ไพ่เด้งออกมาเองเลย แต่คุณจะพอแก้ไขได้ คุณพอจะแก้ไขปัญหาหนี้สินได้นะนะคะ มีไพ่ถ้วยเกิดขึ้นมาไพ่ความสุข ดังนั้นหนี้สินที่คุณเผชิญอยู่เนี่ย มันไม่ถึงขนาดว่าจะต้องแบบว่ารีบหามาใช้ ถ้าไม่ใช้นะ เดี๋ยวจะเจอนู่นเจอนี่เจอฟ้อง หรืออะไรเยอะแยะมากมาย มันพอที่จะผ่อนผันกันไปได้ หรืออย่างน้อยคุณก็จะมีเงินหมุนมาใช้หนี้เขาได้นะคะ จะปลดหนี้ได้ไหมอ่ะ จะมีโอกาสปลดหนี้ได้ไหม โชคยังช่วย คุณจะมีรายได้เสริมเข้ามานะคะ รายได้เพิ่มขึ้นมาเสริมเข้ามาเอามาจ่ายหนี้ช่องทางนะ เอาเป็นว่าภาระหนี้ของคุณน่ะยังพอถูถูไถไถมีเงินเอามาจ่าย ยังไม่ถึงกับขนาดหนักหน่วงว่าถูกฟ้องถูกล้มละลายอะไรนะคะ ยังไม่ถึงขนาดนั้นเอาละค่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่ The Sun The Sun ขึ้นมาไพ่ The Sun แปลว่าความสำเร็จและความสุขนะคะ แต่ว่ายังมันอยู่ในตำแหน่งที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคหรือแนวทางแก้ไขนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เผชิญปัญหาในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ ใครที่วางแผนวางอะไรเอาไว้แล้วแบบว่า มันยังไม่ได้ มันยังติดขัดอยู่นะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆยังคงติดขัดอยู่นะคะ ความสำเร็จที่คิดไว้ยังคงมีอุปสรรคอยู่ ดังนั้นอาจจะล่าช้า การงานธุรกิจใดๆ หรือสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ความสำเร็จอะไรที่คุณวางไว้ อาจจะยังติดขัดล่าช้าอยู่ ยังยังไม่สำเร็จสักเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าคุณใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งไปเครียดว่า โอ้ ตั้งเป้าไว้ ครึ่งปีหลังเนี่ยยอดขายจะต้องเยอะ หรือว่ามีแพลนที่จะทำนู่นนี่นั่นช่วงปลายปี แต่มันติดขัดติดปัญหาอยู่ ความสำเร็จมีอุปสรรคนะคะ ความสำเร็จมีอุปสรรค เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่ม ว่าจะเป็นยังไง ความสำเร็จที่มันติดมันมีอุปสรรคเนี่ย มันจะยังไง มันจะล่าช้า มันจะคลาดเคลื่อนนะ ความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าไว้อันนั้นจุดเป้าหมายของคุณอะคุณวางอะไรไว้ คุณวางแผนอะไรไว้อะนะคะ ช่วงปลายปีนี้นะคะ ความสำเร็จมีอุปสรรค มันอาจจะมี ความคลาดเคลื่อน มีคนมาทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มันจะมีนะ บางทีแบบ อู้ ตั้ง ตั้งใจว่าปลายปีนี้จะแต่งงาน แต่เผอิญว่าดันมีมือที่สามเข้ามา ไม่ได้แต่ง อ่ะ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ อืม เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของความรักความรู้สึกนะ คุยงานกันไว้ เดี๋ยวปลายปีนี้จะมอบ จะให้โครงการใหม่ เอาไปรับผิดชอบ เอาไปทำ แต่พอถึงเวลาปุ๊บ ไม่ทำ เปลี่ยนคำกับคำก็มีนะคะ ความสำเร็จที่มันแบบมีอุปสรรคอะเพราะมันมีคนเข้ามาทำให้มันเปลี่ยนแปลง นะคะมันมีอุปสรรค เอาละแต่ว่า ก็ยังจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะถือได้ว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคแต่คุณอย่ายอมแพ้คุณหาทางไปเรื่อยๆหาทางออกหาทางแก้ไขไปเรื่อยๆแล้วโอกาสดีๆจะเข้ามาหนทางออกหนทางแก้ไขจะมีนะคะแล้วความสำเร็จของคุณก็จะกลับมาดังนั้นมันอาจจะล่าช้าหน่อยแต่มันก็ยังมีพอมีโอกาสใหม่เข้ามานะคะทดแทนกันได้ ได้ไพ่ดีอ่ะต่อไปนะคะไพ่ The Fool อยู่บ้านแล้วสบายใจอยู่ที่ทำงานอาจจะได้หยุดพัก คุณอาจจะ work from home นะคะอยู่ที่ทำงานดูลันลาแบบนี้นะคะปลดเปลื้องภาระความรับผิดชอบแสดงว่าได้กลับมาอยู่บ้านนะคะบางคนเนี่ยออกจากงานได้ออกจากงานแล้วกลับมาอยู่บ้านนะคะ จากเคยอยู่กรุงเทพมา สิบยี่สิบ ปีก็ต้องหยุดงานนะคะหรือออกจากงานแล้วกลับมาอยู่บ้านนอกนะคะชีวิตล้านลาชีวิตดูมีความสุขอ่ะอยู่ในตำแหน่งบ้านแล้วมีความสุขอ่ะปลดเปลื้องภาระชีวิตมีอิสระมากอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่สวยงามนะคะได้ทำอะไรตามอำเภอใจนะคะตื่นสายนะคะอยากกินอะไรได้กินอย่างเงี้ยชีวิตมันดูมีความสุขมากมันล้านลามากมันมันมีอิสระมากอยู่ในตำแหน่งที่บ้านนะคะ The Hermit เกิดขึ้นมาจิตใจของคุณคุณอยากมีความสงบนะคุณพยายามที่จะเข้าหาทาง ทางธรรมคุณอยากจะศึกษาเรียนรู้มีความเชี่ยวชาญบางเรื่องคุณอยากหาความสงบปลีกวิเวกนั่งสมาธิอ่านหนังสือธรรมะ คุณนึกถึงความสงบจิตใจของคุณเนี่ยอยากที่จะหลีกหนีความวุ่นวายไปสู่ความสงบ จิตใจของคุณเฝ้าเฝ้าหาหวนระลึกถึงแต่ความสงบนั่นเองหรือคุณกำลังเหงามากก็ได้นะบางคนเลิกกับแฟนแล้วอยู่ในช่วงทำใจกำลัง move on แต่ move on เป็นวงกลมอยู่อะยังเศร้านึกถึงแต่เรื่องราวเก่าๆอันนี้ถ้ามันสัมพันธ์กันนะยังเฝ้านึกถึงแฟนนึกถึงเวลาของเราที่ผ่านมา move on เป็นวงกลมอยู่นั่นแหละนะคะเศร้าเหงาโดดเดี่ยว มันก็ได้นะคะได้ ต่อไปค่ะ King of Wands เอาละไพ่สรุปนะก็คือครึ่งปีนี้ การงานของคุณจะดีคุณจะขยันขันแข็งคุณจะได้ ทำงานนะคะโดยที่คุณอาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้นะคะในการงานในตำแหน่งหน้าที่ของคุณเนี่ย ดีมากนะคะไพ่ King of Wands ก็คือเป็นไพ่ของของคนอ่ะของผู้ใหญ่ที่อยู่ในระดับผู้บริหาร ถ้าคุณไม่ใช่ผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการหรือระดับหัวหน้านะ คุณก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญรู้ดีมากเลยนะคะ ในสายงานของคุณนะคะ การงานดี การงานราบรื่น การงานคล่องตัว ทำงานเก่งนะคะ มีความรับผิดชอบสูง มีลูกน้อง มีบริวารอ่ะเด่นในเรื่องของการงานนะอ่ะต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไพ่ได้ทำนายครบทุกเรื่องอย่างที่แจ้งคุณไปตั้งแต่แรกแล้วหรือยังนะคะ เรื่องการเงินก่อน เรื่องการเงินจะเป็นอย่างไร การเงิน การเงิน การเงินมีหนี้ มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ มี มีรูรั่วเยอะนะคะ แต่ว่าคุณอ่ะจะมีโอกาสที่จะหารายได้เพิ่ม มีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามานะคะอ่ะขอดู ขยันทำมาหากิน ขยันหาเงิน อ่ะเดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ว่าเรื่องของการเงินจะมีจากทางไหนอีกไหมอ่ะคุณจะ save เงิน save money นะ เงินทองที่หามาได้คุณจะรู้คุณค่าของมันมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการเก็บเงินนะ คุณมี plan นะคะ แล้วก็จะมีดวงที่คุณจะต้องแบบว่า save เงิน save money เก็บเงินให้มากขึ้นนะคะ ขออีกสักใบซิโอ้งานเข้างานเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะรายได้คุณจะเพิ่มขึ้นตามงานที่คุณรับผิดชอบนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของโชคลาภโชคลาภโชคลาภนี่ไม่ออกเลย เดี๋ยวจะขอเพิ่มจะมีโชคนะคะไพ่โชคลาภมีบ้างไหม เสียทรัพย์มากกว่านะไอ้โชคลาภเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ ตอนนี้อ่ะดูซิมีโชคลาภ บ้างไหม โชคลาภจะมาจากผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่เป็นคนรักษาคนรวยหรือคนที่มีอำนาจ หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเรา หรือเจ้านายเราที่เป็นผู้หญิงก็ได้ โชคลาภมาจากผู้หญิงนะคะ มีความขัดแย้งในเรื่องของโชคลาภด้วยนะ อาจจะติดปัญหาอืมตรงเนี้ย ส่วนเนี้ยอาจสมมุติว่าแบ่งที่ดินกัน ส่วนนี้จะต้องเป็นของฉัน ไม่ได้ไม่ได้ของฉัน แย่งกัน มีปัญหากันทะเลาะกันนะคะ ขัดผลประโยชน์กัน แย่งเรื่องของผลประโยชน์กัน ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ไพ่แนะนำมานะคะ ไพ่ไพ่พระขึ้นนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้ ขออีกสักใบซิโชคลาภ มีมาจากทางด้านไหนบ้าง โชคลาภมาจากครอบครัวคนรักคู่แต่งงานนะคะ อาจจะมีโอกาสได้แต่งงาน อืม ได้สินสอดทองมั่น อย่างเงี้ยนะคะ มีโชคจากครอบครัวคนรักการแต่งงาน โชคลาภนะ อ่ะ เอาเป็นว่า เรื่องโชคลาภในเรื่องของต่อไปเรื่องของความรักล่ะ เรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องเปิดเพิ่ม Lover แน่นอนความรักของคุณราบรื่นนะคะ บางคนที่โสดอยู่จะได้พบเจอคู่ครองต้องใจ ได้พบเจอคนรักที่ถูกใจนะคะ พบคนถูกใจได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ รักกันเขารักเรา เอ่อเขารักเราเรารักเขานะคะ เป็นความรักที่สองคนน่ะรักกันจะได้พบรักได้เจอรักสำหรับคนโสด แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ความรักราบรื่นนะคะ ความรักราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ เปิดความรักเพิ่มซิจะเป็นอย่างไรบ้าง บางคนสิ้นหวัง บางคนอกหัก บางคนความรักไม่เป็นอย่างที่ใจหวังนะคะ ก็เฝ้าเสียใจ สิ้นหวัง ท้อถอย ทดท้อกับความรักนะคะ ความรักไม่เป็นดังใจ ความรักไม่เป็นอย่างหวัง อย่าไปคาดหวังอะไรมากเนาะ ถ้าอยากสบายต้องอยู่เป็นโสด แต่ถ้าอยากมีคู่ก็ต้องรู้จักการ ยอมและให้อภัยนะคะ ต้องการต้องยอมรับอะยอมรับในความเป็นเขาอะแล้วก็ต้องให้อภัยนะคะอืมถ้าอยากสบายก็อยู่เป็นโสดละกันเนาะ แต่ถ้าอยู่กันเป็นคู่ก็ต้องยอมและให้อภัยเรื่องของความรัก มีเสน่ห์นะเนี่ยมีเสน่ห์นะคุณอาจจะ มีเด็กมาจีบหรือคุณไปจีบเด็กเด็กมันยั่วเด็กมันน่ารักนะคนมีความรักกับคนอายุน้อยนะคะ ขอความรักอีกสักหนึ่งใบซิ ใครที่แอบซ่อนความสัมพันธ์น่ะแอบซ่อนความสัมพันธ์ไว้นะคะระวังระวังพ่อแม่จะรู้นะแอบคบกันเนี่ยนะคะ คุณวันอังคารที่แอบคบกันแล้วพ่อแม่ยังไม่รู้เนี่ยระวังพ่อแม่จะไม่ชอบพ่อแม่จะไม่ถูกใจเข้ากับพ่อแม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะเข้ากับผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะเข้าตามตรอกออกทางประตูอย่าไปแอบงุบงิบงุบงิบคบกันทำอะไรไม่บอกไม่กล่าวผู้ใหญ่นะคะ ระวังผู้ใหญ่จะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะแล้วผู้ใหญ่จะไม่ชอบนะเอาละพอละในเรื่องของความรักนะคะต่อไปค่ะเรื่องของ การงานการงานการงานของคุณดีเอาเป็นว่าดวงการงานของคุณดีนะการงานในเรื่องของการเจรจาติดต่องานประสบความสำเร็จราบรื่นดีนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาเรียนรู้ได้สัมมนาได้พัฒนาทักษะอาชีพของคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นระดับหัวหน้ามีความรับผิดชอบสูงการงานดีนะคะเอาเป็นว่าเรื่องของการงานของคุณเนี่ยดีมากนะคะเรื่องของสุขภาพบ้างสุขภาพจะเป็นอย่างไร สุขภาพแข็งแรงดีนะ เห็นไหมสตรองมาก สุขภาพแข็งแรงดี เนี่ยนี่ก็แข็งแรง สุขภาพแข็งแรงเหมือนเด็กเลย เหมือนเด็กอายุ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เลย สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีอีกไหม ก็มีแค่เรื่องหัวใจกันแล้วกันในเรื่องของความรู้สึก อาจจะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ เหนื่อยจากการเดินทางก็ได้นะ เอาเป็นว่าเรื่องของสุขภาพไม่มีหน้าหน้าเป็นห่วงอะไร เรื่องของสุขภาพดีนะคะ เรื่องของการเดินทางบ้างค่ะ การเดินทางอ่ะไม่แน่นะ อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบไปไปในที่ที่สวยงาม การเดินทางเพิ่มเติม การเดินทางทางน้ำต้องระมัดระวังหรือมีมีการล่าช้านะคะเลทรถมาเลทรถมาสายไปถึงที่หมายสายล่าช้าขลุกขลักรถเสียระหว่างทางอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ การเดินทาง มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง บางคนแบบได้รับมอบหมายให้ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ ไม่อยากไป กังวลไม่อยากไปกลัวนู่นกลัวนี่ มีความกังวลใจในเรื่องของการเดินทาง หรือกังวลใจถึงการเดินทางของใครสักคนหนึ่งที่จะมาถึงเป็นห่วง โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเขาจะปลอดภัยไหมนะคะอะขอการเดินทางอีกหนึ่งอัน อ่าถ้าการเดินทางไปต่างประเทศนะ ประสบความสำเร็จใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะ คุณจะได้ไปนะคะประสบความสำเร็จจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศคุณจะได้ไปนะคะจะประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นดีนะคะไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วก็ไปทำงานก็เจริญรุ่งเรืองดีนะคะเดินทางไปต่างประเทศดวงเดินทางไปต่างประเทศมีดวงเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็จะปลอดภัยด้วยนะคะเอาละค่ะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับการทำนายครึ่งปีหลังให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่อ่านหน้าไพ่ทุกใบมีทั้งพลังงานบวกนะคะที่จะส่งให้กับคุณจากพลังงานหน้าไพ่และพลังงานไหนที่เป็นพลังงานลบก็ได้เปิดไพ่เพิ่มขอคำแนะนำคำปรึกษาขอคำปรึกษาจากไพ่ทาโร่นะคะพลังงานแห่งจักรวาลส่งให้กับคุณเรียบร้อยแล้วถือว่าการทำนายนี้เป็น guideline นะคะเป็นการทำนายแบบโดยรวมให้คุณได้ไปวางแผนชีวิตให้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโดยรวมในชีวิตของคุณบ้างนะคะตรงไหนที่เป็นพลังงานบวกก็เป็นกำลังใจให้คุณสู้ชีวิตใช้ชีวิตต่อไปอย่าง happy มีความสุขอะไรที่มันเป็นเรื่องของอุปสรรคเรื่องของหนี้เรื่องของอะไรไพ่ก็เปิดมาละว่าไม่ต้องกังวลอะไรมากมันมีทางออกมันมีคนช่วยเหลือมันมีหนทางที่จะเข้ามาอยู่เพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าการทำนายในครั้งนี้มีทั้งแผนที่ให้กับคุณและคำแนะนำคำปรึกษาทางออกนะคะซึ่งมาจากพลังงานแห่งจักรวาลพลังงานของไพ่ทาโร่และดิฉันรับหน้าที่ใช้ความรู้ความสามารถนะคะการอ่านหน้าไพ่แปลพลังงานนั้นส่งให้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอกราบขอบพระคุณการติดตามการรับชมการกด subscribe การกดไลค์ให้กำลังใจนะคะขอขอบคุณมากแต่ใครที่เม้นต์มาให้ดิฉันด้วยเป็นกำลังใจดิฉันก็ขอบคุณมากๆอ่านทุกเม้นต์นะคะขอบคุณมากค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาอ่านหน้าไพ่สื่อพลัง มอบ guideline ให้กับคุณนะคะ ทุกครั้งที่ดิฉันอ่านหน้าไพ่นั่นคือพลังงานบวกที่ดิฉันอ่านจากหน้าไพ่ส่งให้กับคุณพลังงานแห่งจักรวาลนะคะ เอาละวันนี้ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่และไพ่ทาโร่ก็ต้องขอลาคุณคุณไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ